ข่าวสั้นบันเทิง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
วงการบันเทิงสูญเสีย ไพโรจน์ ใจสิงห์ เสียชีวิตอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบแปด ปี วันนี้ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ วงการบันเทิงได้สูญเสียดาราอาวุโส ไพโรจน์ ใจสิงห์ หลังเสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักในวัย เจ็ดสิบแปด ปี หลังล้มป่วยมานานร่วม แปด ปี โดยเรื่องราวสุดเศร้านี้เปิดเผยผ่านอินสตาแกรมของปูปริศนากล่ำพินิจผู้บริหารช่องสาม และอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่โดยโพสต์ภาพของไพโรจน์พร้อมระบุข้อความว่า ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปอย่างสงบ เมื่อเช้ามืดวันนี้ที่บ้านพักซอยลาดพร้าวของอาโรจน์ ไพโรจน์ ใจสิงห์ หลับให้สบายนะคะอา ปูขอให้ดวงวิญญาณของอาไปสู่สุคติภพอันสงบสุขด้วยความอาลัยรักค่ะ เย็นนี้จะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดลาดพร้าวย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไพโรจน์ป่วยด้วยโรคอัมพฤกษ์ซีกซ้าย และยังล้มป่วยด้วยหลายโรคอาทิ ความดันโลหิตสูงเส้นเลือดในสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงหัวใจและต่อมลูกหมากโต รักษาตัวที่ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกจนอาการดีขึ้น ต่อมาเมื่อเดือนกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาการทรุดลงอีกครั้งครอบครัวได้ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไพโรจน์อาการทรุดปอดติดเชื้อกระทั่งในที่สุดเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมา ไพโรจน์ก็จากไปอย่างสงบที่บ้านพักในวัย เจ็ดสิบแปด ปี สำหรับประวัติของไพโรจน์ ใจสิงห์เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เคยเป็นครูที่โรงเรียนสารวิทยาและโรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครมาหลายปี ระหว่างสอนหนังสือก็ได้หารายได้พิเศษเล่นดนตรีตอนกลางคืน เข้าสู่วงการครั้งแรกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยรับบทพระเอกจากเรื่องดวงของเปียกโปสเตอร์คู่กับวนิดาอมาตยกุลและสังทองศรีใส รับบทเป็นตัวประกอบ
ข่าวสั้นบันเทิง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ